เฮ้ยพี่ว่าช่วงนี้แบบฟอร์มการเล่นของพวกเราดูไม่ค่อยดีเลยดูแบบไม่ค่อยมีพลังเลยอะพี่ว่าเราควรจะไปรับพลังจากท่านชัชชาติหน่อยแล้วล่ะ
สวัสดีครับคุณไตร
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณไตรนะครับซึ่งเป็นโค้ช e-sport วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่เปิดหูเปิดตานะเปิดโลกใหม่มาเยี่ยมทีม e-sport ก็ไม่นึกไม่ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมีกิจกรรมนี้อยู่นะครับก็คุณคุณไตรเล่าให้ฟังดิว่าทีมอะไรทีมเราเป็นทีมอะไรชื่ออะไรอะไร
อ่าทีมทีมเราทีม Valencia ครับแข่งขัน eSport เกม rov ประเทศไทยครับ
แล้วเด็กเรามีกี่คนเนี่ย
ตอนนี้เรามีเจ็ดคนครับ
ครับเมื่อกี้ก็นั่งคุยก็มีตั้งแต่อายุสิบห้าถึงยี่สิบสอง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วทุกคนก็เรียนหนังสืออยู่ด้วย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มาเล่น e-sport
ครับผม
มีรายได้ไหมฮะพอได้ไหม
ครับผมมีรายได้ครับมีเป็นทั้งเงินเดือนสวัสดิการครับ
อ๋ออธิบายไอ้ลีกให้ฟังคร่าวๆได้ไหมว่ามียังไงแข่งยังไงอะไรเงี้ย
คือลีกที่เราแข่งอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นลีกเป็นลีกใหญ่ใหญ่สุดของ rov ประเทศไทยครับ
ครับ
ในหนึ่งปีก็จะมีจัดขึ้นสองครั้ง
อ่า
ครับผมลีกนึงเนี่ยจะกินเวลาประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเต็มที่ครับ
อ่าครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีคนเคยพูดว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ต้องหางานแล้วจบเขาต้องสร้างงานเอง ผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นว่าเขาสร้างงานขึ้นมาเองจากการกิจกรรมซึ่งจะเป็นพ่อรุ่นสมัยคุณพ่อคุณแม่ผมก็คงไม่คิดหรอกว่าจะมีแม่สมัยผมเองก็ตามนะไม่คิดว่าจะมีงานแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่าข้อดีของทีมนี้คือว่าน้องทุกคนที่มันอยู่ในทีมเนี่ยครับต้องเรียนหนังสือ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญว่ามันอาจทำรายได้ช่วงหนึ่งนะแต่พอหมดช่วงที่เป็นพีคก็อาจจะทำรายได้ไม่ได้ละถ้าอย่างน้อยต้องมีความรู้ติดตัวไป
ครับ ครับผม
ถ้าผมว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับน้องที่อยากจะทำเล่น อีสปอร์ตนะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องความบันเทิงนะรู้จักแบ่งเวลาให้ดีคนที่เก่งอาจจะมีรายได้ได้ที่มาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีเลยนี่ผมว่าก็ต้องรู้รายละเอียดให้ดีอะว่าความสามารถเราแค่ไหนเราจะไปถึงจุดที่มีรายได้ได้ไหม
ครับผม อ่ะอยากทราบมุมมองของอาจารย์ครับกับ e-sport ในไทยอาจารย์คิดว่าไงบ้างครับ
อ๋อ ผมว่ามันก็เป็นเป็นไปไปตามเทรนด์ของโลกนะผมว่าโลกเปลี่ยนแปลงนะผมว่าสมัยก่อนเราเล่นเกมอนาล็อกนะสมัยก่อนเราเล่นหมากเก็บเล่นอะไรที่แบบเป็นอนาล็อกเป็นโมเลกุลนะสมัยนี้เด็กมันก็ก็เล่นบนออนไลน์เล่นบนอีสปอร์ตลูกผมก็เล่นเยอะ
ครับ ครับ
ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าหัวใจคือก็ต้องอาจจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์มาช่วยไกด์หน่อยว่าความเหมาะสมคืออะไรใช่ไหม
ครับ
คือปัญหาที่ที่คนอาจจะพูดที่ผู้ใหญ่กลัวก็คือเรื่องการติดเกมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วถ้าเกิดบริหารเวลาให้เป็นมีคนมาคอยแนะนำผมว่าปัญหานี้มันแก้ไขได้แล้วโค้ชคิดว่าจะเป็นโค้ชไปถึงอายุเท่าไหร่หกสิบ
<laughs> ผมผมคิดว่า
มีไหมโค้ชแบบแก่ๆสูงนี้เท่าไหร่
<laughs> ถ้าในตราบใดที่ยังไหวก็ ทำครับเพราะว่าผมรักเกมอยู่แล้ว
ได้ ก็ใช่เพราะยิ่งเก่าก็ยิ่งเก่าก็ยิ่งประสบการณ์เยอะถูกป่ะเออ
ครับผม
ดีครับ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้แชมป์เนี่ย
อ่ะ <laughs> ก็ใกล้แล้วครับใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ
ใกล้ยัง ไม่ใช่มั้ง ปีที่แล้วอันดับสองปีนี้อันดับหกนี่เหรอ
<laughs> อ๋อใช่แต่ว่ามันเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับตามซีซั่น
อ่าโอเคครับดีครับก็ขอให้ได้ถึงฝั่งฝัน
<laughs> ขอบคุณอาจารย์
ได้เป็นแชมป์
อาจารย์ครับคือตอนนี้ทีมผมเนี่ยแพ้มาเยอะครับแล้วก็ต้องการพลังจากอาจารย์มากๆเลยจะของัดข้อกับอาจารย์เพื่อเสริมสร้างพลังในทีมหน่อยครับ
ครับ อ๋อ งั้นข้อกับผมก็ต้องเสียพลังไม่ได้พลังนะ
เอาละครับ
ได้เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายพลังให้ผ่านการงัดข้อนะ
โอเคครับ โอเค โอเคครับ
หวังว่าจะให้ทีมเป็นแชมป์ได้มันถ้าเกิดได้แชมป์ปีหน้าต้องเรียกผมมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งนะ
ได้ครับอาจารย์ครับ